ทางด้วยกัน เรื่องที่ 2 การอัดฉีดเม็ดเงินผ่านมาตรการต่างๆ เพื่อจะรองรับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ผมทราบดีนะครับ แล้วก็ห่วงใยเข้าใจในความเดือดร้อนของประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับอันนี้เราจะทำยังไง เราก็ต้องบริหารให้เหมาะสมนะครับกับในส่วนของงบประมาณที่เรามีอยู่ หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ผมก็กราบเรียนว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่ทั่วโลกได้รับผลกระทบทั้งหมด สาเหตุสำคัญก็มาจากโควิดนี่แหละครับ ที่ระบาดไปทุกที่ เช่นอังกฤษนั้นเศรษฐกิจหดตัวถึงติดลบ 9.9% นะครับ ฟิลิปปินส์ติดลบไป 9.5% ยูโรโซนหดตัวติดลบ 6.8% นะครับ ฮ่องกงหดตัวลบ 6.1% นะครับ เป็นต้น อย่างไรก็ตามในส่วนของประเทศไทยก็มีข่าวดีออกมานะครับ ว่าบริษัท S&P Moody and Fitch ซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับเครดิตแนวหน้าของโลก ยังคงอันดับความน่าเชื่อถือของเรา จากการที่มีเงินสำรองระหว่างประเทศที่อยู่ในระดับสูง เสถียรภาพทางการคลัง วินัยทางการคลังอยู่ในเกณฑ์ดี ฐานะการคลังของประเทศไม่ได้ถังแตกอย่างที่มีการพูดกันนะครับ ระดับเงินคงคลังเมื่อสิ้นเดือนธันวาคม 2563 อยู่ที่ 473,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็มากกว่าปีงบประมาณก่อนด้วยซ้ำไปนะครับถึง 49.5% หลังจากนี้กระทรวงการคลังก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะเริ่มขยายตัวดีขึ้นนะครับ เพราะมีสัญญาณบวกจากการรับวัคซีน รวมไปถึงมาตรการต่างๆนะครับ ที่ผลปรากฏออกมาเช่นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการเรารักกันนะครับ เราดูได้จากช่วงตรุษจีน มีการจับจ่ายใช้สอยอย่างคึกคัก ซึ่งร้านค้าต่างๆ ก็ได้สะท้อนว่าได้ประโยชน์จากโครงการคนละครึ่งและเราชนะ เพราะทำให้ขายของได้มากกว่าปกติถึง 2 เท่านะครับสำหรับการระบาดระลอกแรกในปี 2563 นับตั้งแต่ปี 2563 ที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลได้ออกมาตรการทางเศรษฐกิจ เพื่อช่วยลดผลกระทบของประชาชนกลุ่มต่างๆ เริ่มจากมาตรการเยียวยา เช่น โครงการเราไม่ทิ้งกัน มาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้พิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาตรการเพิ่มกำลังซื้อผู้มีรายได้น้อย โครงการคนละครึ่ง ช่วยเหลือกลุ่มอาชีพอิสระ ซึ่งล่าสุดข้อมูลณวันที่ 3 มีนาคม 2564 มีผู้ใช้สิทธิ์แล้ว 14.7 ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสม 92,412 ล้านบาท และมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการกว่า 1,500,000 ร้านค้านะครับ ผมอยากให้ขึ้นถึง 2 ล้านหรือ 2 ล้านกว่านะครับ ในการลงทะเบียนร่วมโครงการนะครับ ร้านค้าต่างๆ โครงการช็อปดีมีคืนช่วยเหลือสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีนะครับ ซึ่งเรามีรายได้แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าถึงในมาตรการต่างๆได้นะครับ ต่อไปเป็นมาตรการการช่วยเหลือแรงงานและนายจ้างนะครับ ช่วยลดหย่อนเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตน เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานส่งเสริมการจ้างงานใหม่ผู้จบการศึกษาใหม่จัดงาน Job Expo Thailand 2020 ล้านงานเพื่อคนล้านคนและจับคู่งานผ่านเว็บไซต์ไทยมีงานทำในส่วนมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ มาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย SME และภาคธุรกิจ เช่นดึงดูดผู้เชี่ยวชาญและนักลงทุนผ่านสมาร์ทวีซ่า